ก็จะมีเห็ดแห้งค่ะ เห็ดแห้งอันนี้นะคะ ออกสอบด้วยนะคนไม่ฟังอ่ะ
แล้วคนฟังอ่ะไม่ออกสอบ
ความจำไม่ได้ คนฟังไม่ต้องสอบผ่านเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ส่วนประกอบนะคะเราจะมีเห็ดแห้งนะคะ2 ขีดค่ะ ใช่ค่ะแห้ง2 ขีดน้ำตาลปี๊บ220 กรัมค่ะ แม็กกี้นะคะ1/4ถ้วยตวง แล้วก็พริกไทยนะคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เราจะมีอะไรนะงาขาวค่ะงาขาวประมาณขีดนึงนะคะ ตอนนี้ระวังคั่วอยู่
งาขาวคั่ว
ไม่ค่ะนี่โลนึงค่ะ จะใช้แค่ขีดเดียวค่ะเก็บไว้ใช้ต่อคราวหน้านะคะคั่วเผื่อคราวหน้าไปเลย
เก็บไว้ นี่คือเห็ดตากแดดไปฉีก
ค่ะเห็ดอันนี้นะคะคือเห็ดแห้งที่เราเอาไปฉีกตากแดดไว้นะคะเขาขายกันอยู่โลละ500นะคะใครสนใจติดต่อครูขวัญได้นะคะมีขายจำนวนมากเลยนะคะ
ลองกินก่อน
เห็ดอะไรครับ
เห็ดนางฟ้าเห็ดนางนวลเห็ดนางรมได้หมดเลยค่ะขอให้เป็นเห็ดที่มีดอกบางนะคะพวกนี้เอาไปทำเห็ดสวรรค์ได้เอาไปทำน้ำพริกเห็ดได้ นะคะใช้ได้หมดเลยนะคะเห็ดแห้งพวกนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาดอกไม่สวยค่ะของฟาร์มเราฉีกๆค่ะตากแห้งไว้ค่ะแล้วก็เอามาใช้เหมือนเป็นกระปุกออมสินไม่ต้องทิ้งค่ะเห็ดอันไหนไม่สวยไม่สวยก็ฉีกเก็บไว้นะคะรวมๆกันได้โลนึงก็ขายได้แล้ว500นะคะ เห็ดสวรรค์นะคะจะใช้อันนี้2ขีดนะคะเวลาทำออกมาเสร็จแล้วนะคะจะได้เห็ดอันนี้ประมาณ6ขีดครึ่ง นะคะหรือได้ประมาณ3เท่าครึ่งของเห็ดแห้งที่ใช้ เขาจะขายทั่วไปกันอยู่โลละประมาณ500ถึง700 บาทเห็ดสวรรค์นะคะ แต่มันจะได้3เท่าของเห็ดแห้งค่ะนะคะเพราะว่ามันหนักเลยค่ะน้ำตาลนะคะน้ำมัน นะคะเราจะเอาไปทอดก่อนนะคะสูตรการทำเราจะเอาเห็ดตัวนี้นะคะไปทอดก่อนนะคะเขาไม่เรียกทอดนะเขาเรียกสะดุ้งน้ำมันก็ได้นะคะใส่ปุ๊บขึ้นเลยนะคะใส่ปุ๊บขึ้นเลยเพราะตัวนี้แห้งมาแล้วนะคะหลักสำคัญคือทอดห้ามไหม้นะคะดุ้งปุ๊บขึ้นเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาน้ำตาลปี๊บนะคะไปเคี่ยวกับซอสแม็กกี้นะคะเคี่ยวให้เป็นยางมะตูมอ่อนๆนะคะจากนั้นใส่พริกไทยลงไปนะคะแล้วเอาเห็ดที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วโรยด้วยงาค่ะเสร็จแล้ว ง่ายมากนะคะ เขาขายกันอยู่แพ็คละ35 บาทนะคะใส่กล่องหรือเป็นบวมๆก็ได้หรือเป็นแบนๆก็ได้นะคะกล่องละ35เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเดี๋ยวรองาคั่วเสร็จก่อนนะคะ
มีกลิ่นเห็ดด้วย
อย่าเพิ่งค่ะใจเย็น อ่ะ ค่ะลงมา เอาถาดมาค่ะพร้อมแล้วเร็วพี่อ้วนอีกเร็วๆสิ มันไหม้
แขกไปไหนแล้ววะ
อ่ะพี่ว่าจัดการ น้ำไหม้เลย ขวัญไม่กล้าให้ช้อนอื่นค่ะเดี๋ยวเลย
น้ำตาลปิ๊บ
ตาลปี๊บค่ะ
ขวัญไม่กี้เท่าไหร่คะ
ได้ยังคะไหม้แล้วค่ะ นั่นไงลืมดูนิดเดียวไหม้เลย ไม่เป็นไรค่ะพี่เอาไปถือค่ะตาก
ได้แล้วนะครับ
ได้แล้วค่ะ
นี่ ซีอิ๊วหวาน ซอสแม็กกี้ เอาคุณแอนปิดแก๊สหน่อยครับ
อ่ะพี่อ้วนคน
โอ้โหข้างนอกยังโดนอยู่นะเนี่ย
หมดแล้วค่ะ ชิมหน่อยนึงนะคะ เพราะบางทีน้ำตาลแต่ละเจ้ามันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกครั้งเลยต้องชิมก่อน
ไม่นะครับ แล้วมันจะขมครับ
มันสีแม็กกี้ค่ะ ยังไม่ไหม้เลย โอเคค่ะพริกไทย1ช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณ ค่ะเดี๋ยวพี่เอาเห็ดแห้งลงเลยค่ะ มาค่ะพี่ว่า
ครับ
เห็ดแห้งมาเลยค่ะ ลงเลย ไว้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวน้ำมันแห้งแล้วเดี๋ยวเห็ดมันจะไม่สวยค่ะ มา
ซอสแม็กกี้
ใส่เลยใส่หมดเลยค่ะ ใส่มาเลยทีเดียว งาขาวค่ะ งาขาวเตรียมมาเลยค่ะ เดี๋ยวเอาใช้งาแบบไม่ดำก่อนนะคะ งานั้นนะคะฝาเขียวๆเห็นไหมคะ มีไหม
อันนี้ยังไม่เอา
เอาแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ขอใช้งาปกติ ให้มันหมด
อันนี้เอาไปตากใช่ไหม
ค่ะจะจากไปถือให้มันเอาไปถือนั่นแหละค่ะ
อืม
เทเลยค่ะ มา
เดี๋ยวเรากินออก
โอ้ โอเคค่ะ
นั่นไงครับ
เทจริงๆ
สวยแล้ว
เอาถาดเมื่อกี้มาค่ะ เช็ดถาดให้หน่อยเอาน้ำมันออกหน่อยค่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน อืม
โอเค เสร็จค่ะ
ไอ้ที่คั่วเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ได้